True Shop สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะคะ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จาก True Shop ภายใน 7-Eleven สาขาอายาลา 23 แห่งนี้นะคะ และดิฉันนะคะจอมนะคะ เป็นพนักงานประจำ True Shop สาขาอายาลา 23 แห่งนี้นั่นเองนะคะ วันนี้จอมนะคะมีสมาร์ทโฟนดีๆ ดีไซน์สวยหรูนะคะ กับแบรนด์หัวเว่ยมาแนะนำคุณลูกค้ากันนะคะ ขออนุญาตนะคะ แนะนำเป็นหัวเว่ย Y6P ตัวนี้เลยนะคะ ที่มีดีไซน์สวยหรูนะคะ มีสีสันที่สะดุดตานะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกกันถึง 3 สีเลยนะคะ กับสีม่วง สีเขียว และสีดำนะคะ หัวเว่ย Y6P ตัวนี้นะคะ มีขนาดหน้าจอที่กว้างถึง 6.3 นิ้วเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถดูซีรีส์ดู YouTube หรือว่าเล่นเกมนะคะ ได้อย่างเต็มตานะคะ แล้วก็ยังมีขนาดที่พอดีมือนะคะ จับได้สะดวกอีกด้วยนะคะ หัวเว่ยตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้ยาวนานนะคะ กับแบตเตอรี่นะคะ ที่อึดถึง 5,000 มิลลิแอมเลยนะคะ และยังมีโหมด AI Power นะคะ ที่ช่วยจัดสรรพลังงานให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ชาร์จ 1 ครั้งนะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้ถึง 3 วันเลยนะคะ หัวเว่ยตัวนี้นะคะ มีกล้องหลังถึง 3 ตัวเลยนะคะ กล้องหลักนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลค่ะ และกล้องเสริมอยู่ที่ 5 ล้านกับ 2 ล้านพิกเซลนะคะ ที่จะช่วยให้คุณลูกค้าถ่ายภาพออกมาได้สวยนะคะ แม้กระทั่งแสงน้อยนะคะ และสามารถถ่ายภาพมุมกว้างนะคะ ได้ทุกมุมเลยนะคะ กล้องหน้าของหัวเว่ยตัวนี้นะคะ มีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซลนะคะ และมาพร้อมกับโหมด AI Beauty นะคะ ที่ทำให้คุณลูกค้าถ่ายภาพเซลฟี่ออกมาได้สวยยิ่งขึ้นนะคะ หัวเว่ยตัวนี้นะคะมากับชิปนะคะ MediaTek นะคะ P22 นะคะ ที่ทำให้คุณลูกค้านะคะ ใช้งานได้ลื่นไหลกว่าเช่นเคยนะคะ และยังมีขนาดแรม 4 นะคะ ความจุอยู่ที่ 64 จิกนะคะ สามารถจุรูปภาพนะคะ ได้ถึง 20,000 รูปเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถถ่ายภาพได้อย่างจุใจเลยนะคะ หัวเว่ยตัวนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 3,999 บาทค่ะ และวันนี้นะคะทาง True Shop ของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ซื้อเครื่องนะคะ พร้อมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะคะ เพียงเดือนละ 499 บาทเท่านั้นนะคะ จากค่าเครื่องปกตินะคะ 3,999 บาทนะคะ ลดเหลือเพียง 899 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ จาก 3,999 บาทนะคะ เหลือเพียง 899 บาทนะคะ มีเงื่อนไขง่ายๆนะคะ เพียงลูกค้านะคะ ซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนกับ True นะคะ เพียงเดือนละ 499 บาทค่ะ และหากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกับพนักงานนะคะ ได้เลยนะคะ True Shop ของเรานะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ ถึง 2 ทุ่มนะคะ พนักงานของเรานะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่รับฟังโปรโมชั่นจากทาง True Shop ของเราด้วยนะคะ True Shop ขอบคุณค่ะ